โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้ก็จะมาเปิดแบบชิวๆนะฮะ EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับผม รับของก่อน ขออนุญาตรับของก่อนนะ โอเค หาบอลดำกันดีกว่าช่วงนี้นะฮะ หาบอลดำกัน อันนะ PES 21ก็กำลังจะเปลี่ยนภาคแล้วก็ต้องเก็บบอลดำให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม เพื่อภาคต่อไปเราจะได้ขายแบบมีราคานะครับผม นะจะได้เปลี่ยน เอ้ย มีบอลดำด้วยเหรอวันหนึ่งลูก มาจากไหนนี่ มาจากไหนนี่ โอเค มีทั้งหมดกี่ใบวะ 53 ใบ อย่างไว บอกเลย นะ มี silver ball 24 gold ball 28 แล้วก็ black ball 1นะครับผม หาบอลดำกันนะครับผม นะฮะ ต้องเก็บบอลดำให้ได้เยอะที่สุดนะในทีม ว่าพอขึ้นไปปีแบบอัปเดตใหม่อะเปลี่ยนภาคอะก็จะเป็น carry over carry over ถ้าเป็นบอลดำก็จะราคาดีนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ carry over เนี่ยต้องขายกันอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีใครเก็บไว้เล่นแน่นอน ต้องขายกันอยู่แล้วนะครับผม ก็หาบอลดำให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ เราจะได้รวยกัน เราจะได้รวยกันใน eFootball นะครับผม โอ้เรียกไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยคุ้นทุยไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะ eFootball เนี่ยนะ ปกติเรียกแต่PES PES PES ใช่ไหมพอมา 22ปุ๊บเป็น eFootball ก็เรียกยากอยู่นะ แต่ก็จะพยายามให้มันชินนะ <laughs> นะไปนะครับผม เอา silver ball กันเลยนะ เป็นอังกฤษครับผม เฮ้ยมีลุ้นนะ อังกฤษมีลุ้นนะข้ามเลยฮะ <laughs> ข้ามเลยฮะ เราจะไปให้ไวที่สุดนะ เราจะไปให้ไวที่สุด ไป ไปเปิบทีมอะไรวะเนี่ย อิตาลีป่ะ อิตาลีบอลเงิน บอลเงินทั้งนั้นนะฮะ บอลเงินทั้งนั้น ที่อย่างหนึ่งที่ผมอยากได้มากสุด จริงๆก็คือนักเตะนะครับผม ช่องเก็บนักเตะจริงๆ โคตรอยากได้เลย จาก500เป็นคนแบบเดียวนะ จาก500คนเป็น700ก็ได้อะ จาก500เป็น700เป็น800เป็น900 1,000เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวทำอะไรเนี่ย เกือบไปแล้ว เกือบกดเปิดแล้วนะครับผมเสียวเนี่ย เฮ้ยหรือเมื่อกี้หรือว่าผมไปกดเปิดนั้น ไม่น่าใช่มั้ง ฟรีเจนะ โอเค อยากให้ช่องเก็บนักเตะมันขยายอ่ะเนี่ยมัน500คนมันไม่น่าพอจริงๆนะ มันไม่พอว่ะ มันเปิดแล้วมันบางทีอะอยากเก็บให้หมดเลย แต่ไม่พอจริงๆนะนักเตะก็ลบไปเยอะเหมือนกันนะบางทีนะโอเค มาเลยกันต่อหาบอลดำกันนะผมนะหาบอลดำให้ได้เยอะที่สุดช่วงนี้แบบฟรีนะ แบบฟรีบล็อกดอไม่ต้องเปิด ไม่เปิดบล็อกดอแต่หาจากพวกนี้แหละ พวก silver ball นี่แหละ หาได้เยอะที่สุดนะ ในปีหน้าไม่ใช่เวลาพูดถึงซีซั่น ยังไงดีล่ะ เวลาพูดถึง eFootball น่ะ PES 22อ่ะมันตึงหงิดตึงหงิดยังไงไม่รู้ว่ะ มันพูดได้ไม่เต็มปากว่ะจริงนะ พอจะพูดเป็น PES 22มันก็ไม่ใช่ชื่อนี้เลยว่ะ พอพูดแบบ eFootball มันก็แปลกๆอ่ะยังไงไม่รู้เว้ยโคนามิ นะ โอเคสเปซนะผม เอาเป็นว่า ผมจะเรียก PES 22เลยจบๆเลยนะครับผมจะเรียก PES 22เลยแล้วกันนะจะจบๆนะมันนี่สับสนจริงนะสับสนตัวผมเองนี่แหละ นะฮะ สับสนตัวเอง คนอื่นไม่รู้ช่วงนี้ก็เรียก PES 22ไปก่อนนะฮะ ให้มันเปลี่ยนภาคก่อนค่อยเรียก eFootball แล้วกันนะ นะก็เรียก PES 22ไปก่อนโอเค ไม่งงใช่ไหม พอจะเรียก PES 22ก็เรียกได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่เพราะว่ามันเปลี่ยนชื่อแล้วไงก็เลยเรียกได้แบบไม่เต็มปากนะฮะพอเรียก eFootball ก็ไม่ชินปากอีกกู จบเลย นะนะไปต่อหาบอลดำมันนี้จะได้กี่คน เราจะได้บอลดำกี่คนอย่างน้อยๆเราได้หนึ่งแน่ๆ ได้แน่ๆหนึ่งคนนะครับผม หนึ่งคนแน่ๆเราจะเก็บบอลดำเท่านั้นบอลอื่นเราลบทิ้งหมดนะ โอเค เปิดอย่างครับผม เราจะเก็บเฉพาะบอลดำแต่ก่อนผมลบบอลดำออกเยอะจริงๆลบออกโคตรเยอะบอลดำอะแต่ก่อน ช่วงกลางซีซั่นอะไรอย่างเงี้ย ลบออกเยอะ แต่ช่วงท้ายๆก็ต้องเก็บอะ เก็บบอลดำให้ได้เยอะที่สุดอะโดยเฉพาะพวกค่าพลังเยอะๆนะฮะ มา10 ใบครับผม ข้าม ยังไม่เจอบอลดำเลยว่ะ นะฮะ silver ball ปกติบอลดำจะได้จาก silver เนี่ยเยอะเหมือนกัน ได้จากบอลทองเนี่ยน้อย ได้จาก silver เนี่ยเยอะนะฮะอิตาลีครับผม อิตาลี ข้ามฮะ อาจจะมีเสียงหมาเห่าด้วยนะ โอเคเป็นเสียงเอฟเฟกต์แล้วกันนะคิดว่าเป็นเสียงเอฟเฟกต์แล้วกัน8 ใบสุดท้ายสำหรับ silver นะครับผม มา โอ้มันหมุนเร็วอะนะฮะ มันหมุนเร็วอะ มันไม่ตกหลีกใหญ่เลยอะนะฮะ พวกการ์ดพวกนี้ก็จริงๆไม่ต้องเปิดก็ได้นะถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องเปิดนะครับผมแต่ส่วนตัวผมชอบเปิดว่ะอย่างน้อยมันก็มี GP อ่ะ <laughs> มีนักเตะให้ขายอ่ะแล้วก็มี GP เปิดบอลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีนะผมไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมอ่ะจริงนะ ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมมีเปิดก็เปิดให้หมด นะฮะมันยังดีเดี๋ยวมันจะเยอะ <laughs> ถ้าเป็นร้อยๆใบเนี่ยมันขี้เกียจนะผมขี้เกียจเปิดก็ต้องเปิดช่วงนี้แหละ50 ใบ60 ใบ นะฮะ มายังไม่เจอบอลดำเลยวะ ยังไม่เจอบอลดำเลย ขอบอลดำขอบอลดำ นะฮะการ์ดฟรีนะพวกเนี้ยก็แจกเรื่อยๆช่วงนี้นะครับผมสำหรับพวกโกบอลนะฮะแจกเรื่อยๆเลย แจกเรื่อยๆเลย โอ้โหบุฟฟอนว่ะ บุฟฟอนว่ะ ตำนานว่ะ นะรับเบนก็แขวนสตาร์ทไปแล้วนะฮะแขวนสตาร์ทไปแล้ว หนึ่งคนเหลือริเบรี่ นะริเบรี่บุฟฟอนที่ยังอยู่สลาตันที่ยังอยู่ ใครกะ ใครกะ นะที่ยังอยู่ โรนัลโดเมสซี่เนี่ยอีกยาวอีกยาวอยู่นะผมว่าอีก 3-4 ปีได้อยู่นะ ดีไม่ดีอายุ 40อะโดอะ ดูจากทรงแล้วร่างกายแม่งมันยังสมบูรณ์อยู่เลยอะนะ มันพีคได้ช่วงแบบทุกช่วงอายุจริงๆโรนัลโดเนี่ย นะ มา บอลเงินครับผม เพกบอลเงินก็เป็นบอลเงินจริงๆเว้ย โอเคหมดแล้ว มาจัดโกบอลการมี28ใบนะลุยเลยลุยเลย นะขอบอลดำสัก 2-3 คน อิตาลีฮะ อิตาลี ฟิออเรนติน่าวะ ฟิออเรนติน่า มา ไป เปิบ เปิบเปิบ อังกฤษฮะ เฮ้ยเบอร์11เหรอ11แมนยูนี่ใครอะกรีนวูดดิเนี่ยมีสันกรีนวูดถ้านักเตะที่ ขึ้นเป็นบอลดำในปี22ก็น่าเก็บนะ ถ้านักเตะที่ขึ้นไปเป็นบอลดำในปี22ก็น่าเก็บนะว่าสุดท้ายมันก็เป็นบอลดำอยู่ดีอะใช่ไหมล่ะแต่กรีนวูดก็มีโอกาสที่จะขึ้นนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ขึ้นไหมคิดว่าขึ้นไหมกรีนวูด คิดว่าใครจะขึ้นมั่ง ที่เป็นบอลดำ นะฮะ แชมป์ยูฟ่า แชมป์ยูฟ่า แชมป์ยูฟ่าเป็นเชลซี ก็อาจจะขึ้นเยอะนะ ก็ไม่แน่ นะฮะโอเคเปิดไปก่อนนะครับผมใครที่เป็นบอลดำก็ยังไม่รู้นะครับผมช่วงนี้นะ แต่ถ้าเป็นบอลดำก็น่าเก็บนะเพราะสุดท้ายมันก็เป็นบอลดำอยู่ดีนะตอนขายแล้วได้ราคา ช่วงนี้คิดถึงแต่ราคานะครับผม ราคาขายนะฮะว่าเปิดไปส่วนใหญ่ไม่ได้เล่นอยู่แล้วพวก base player ก็ต้องเน้นขายอย่างเดียวนะขายเพื่อไปเปิดตำนานก็คุ้มนะ ก็คุ้มนะ แต่ตำนานที่ผ่านมาไม่มาบ่อย5อาทิตย์ติด มา5อาทิตย์ติดอ่ะคือเปิดได้แค่3อาทิตย์แรกอ่ะ พอ2อาทิตย์สุดท้ายโชคดีที่มันเป็นที่แบบตัวซ้ำนะครับผมที่เป็นตำนานชุดซ้ำนะไม่ดีถ้าเป็นตำนานชุดใหม่เนี่ยโอ้ยตายเงินไม่พอนะ มีเปิดแค่3สัปดาห์เงินหมดนะฮะสำหรับตำนานก็ต้องเก็บมาได้เยอะๆนะฮะเก็บ GP ให้ได้เยอะช่วงนี้ ตำนานมาอีกนะครับผมก็อาจจะมีพวก นักเตะเต็มแป๊บนึงนะครับโอเคผมมาลุยกันต่อนะครับผม ลุยกันต่อ มา โกบอลจะมีบอลดำติดมือหรือเปล่านะในชุดนี้ อิตาลีครับผม อิตาลี ข้ามอย่างเดียว กดข้ามอย่างเดียวนะฮะ กดข้ามอย่างเดียว มา20ใบฮะ เปิดตั้งนานไปเพิ่งเอาแค่ไม่เหลือตั้ง20ใบปะ สเปนฮะ เมสซี่ไป ปึ๊บใครก็ไม่รู้ เฮ้ยไออะไรนะอิยารามันดี้นะครับผม อิยารามันดี้เคยอยู่มาดริด แล้วก็กลับไปอยู่โซซิดัดนะฮะ วันนี้ มา อิตาลีครับผม เป็นบอลทองรัวๆช่วงนี้นะฮะ บอลทองรัวๆเมื่อกี้ลบเตะไปได้เงินมาหมื่นกว่า 17,000 นั่นก็ถือว่าได้เยอะนะ ลบแต่ละรอบนะถ้าเป็น carry over ก็จะเยอะกว่านี้แต่ชุดนี้เก็บบอลดำก่อนนะฮะเก็บบอลดำให้ได้เยอะที่สุด โอ้โห บอลทองนะครับผม บอลทอง มา17ใบฮะ วันนี้การันตีแน่นอน1ลูก การันตีแน่นอน1ลูกฮะ ไป ฝรั่งเศสครับผม เข้าซ้ายบอลทอง ไม่ดูนะฮะ ไม่ดู เป็นบอลดำเท่านั้นนะครับผม ต้องเป็นบอลดำเท่านั้น นะการ์ดฟรี53ใบชุดนี้ นะเปิดรอบนี้53ใบ เปเชฮะ มีเวลเหมือนจะไม่ได้บอลดำปะ ในชุดนี้ นะ ในชุดบอลเงินบอลทองเนี่ยเหมือนจะไม่ได้บอลดำปะ <laughs> มา สเปนกดข้ามโอ้โห สูตรกดข้ามก็มาว่ะ นะฮะฮาแลนด์ยังอยู่นะทุกคนนะครับผมฮาแลนด์ยังอยู่นะเผื่อใครยังไม่มีก็ล่ากันไปนะนีมาก็ยังอยู่นะฮะล่ากันไปนีมาบอกเลยว่าเจ๋วมากเลยนะฮะปั่นโค้งสวยๆหลายจังหวะมาก นะครับผมโอเค ไปลุยต่อฮะ13ใบ13ใบ เปิด free agent ไม่ใช่ข้ามไปก่อน ไม่ใช่ free agent มา เปิด free agent ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ free agent อ่ะ เนี่ย free agent ก็มีหลายคนอยู่นะไม่ใช่แค่เอฟเป้ฮาเลนนะเยอะมีเยอะเหมือนกันเนี่ย เอ้ยเอฟเป้ไม่ใช่ฮาเลนดิเอ้ยไม่ใช่เอฟเป้เดี๋ยวเป็นซานโชฮาเลนนะครับผมที่เป็น free agent เท้าซ้ายแมนยู นะฮะ เปิดเฮ้ย เอาเรื่องแบ็กซ้ายนะฮะ แบ็กซ้าย10ครับผม10ใบสุดท้าย กูบอล กูบอลกูบอล อังกฤษฮะ สเปอร์เบอร์18สเปอร์เบอร์18โลเซลโลโลเซลโซ โลเซลโซนะครับผมใช่ปะ ใช่ปะอ่านถูกปะ มา ลุยต่อฮะ ลุยต่อ นี่ free agent โอ้โห บอลดำไม่แตกเลยวะ ในชุดนี้ มันมีรอบไหนที่ได้บอลดำเยอะๆปะ นะได้มันมีรอบนั้นได้บอลดำเยอะมาก เฮ้ยบาเยิร์นไม่ใช่ ไม่ใช่บาเยิร์น นะฮะเหลืออยู่7ใบนะครับผม จะบอกว่าไม่ได้บอลดำเลยนะ ล่าบอลดำแต่ไม่ได้บอลดำนะฮะ ช่วงนี้ต้องเก็บบอลดำเยอะๆนะฮะส่วนตัวนะ ส่วนตัวคนอื่นผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ส่วนตัวเนี่ยต้องเก็บเยอะๆไว้ก่อนนะฮะ ปีหน้าปี22เปลี่ยนเป็น carry over เวลาขายจะได้รวยๆนะฮะ จะได้รวยๆ ถ้าใครว่างๆก็อัพเวลไปให้ด้วยนะถ้าใครเทรนเนอร์เยอะก็อัพเวลให้ด้วยก็ได้นะ นะ ก็ราคาก็ถูกอัพขึ้นไปอีกนะครับผม ยิ่งเวลเยอะยิ่งแพงนะไอของพวกนี้5ใบสุดท้ายฮะ5ใบสุดท้าย อิตาลีครับผม มาบ่อยนะอิตาลี โอ้โห ไม่เจอบอลดำเลยวะ ไม่เจอบอลดำจริงๆวะ <laughs> ไม่เจอบอลดำจริงๆวะเฮ้ย เป็นไปได้นะฮะ เป็นไปได้ อังกฤษนะ <laughs> ไม่เจอบอลดำเลย ในชุดนี้ สุดท้ายต้องพึ่งบอลดำฟรีป่ะ ต้องพึ่งตัวบอลดำฟรีซะแล้ว นะฮะ มา อิตาลีนี่ก็มาบ่อยนะ อิตาลีมาบ่อยนะ นะฮะ ไปครับผม2ใบสุดท้ายฮะ2ใบสุดท้าย สเปนครับผม สเปนกับอังกฤษ สเปนกับอังกฤษเนี่ยมีลุ้นบอลดำเยอะสุดแหละจริงๆนะฮะ มา ครั้งสุดท้ายสำหรับโกบอลนะครับผม โกบอลโกบอล โอ้โห ข้ามเลยอย่างนี้ ออสการ์ ครั้งสุดท้ายได้บอลดำแน่นอน ลุย ครั้งสุดท้ายได้บอลดำแน่นอนนะฮะ ไป ขอเป็นพวกค่าพลังเยอะๆ โรนโดอย่างเงี้ย เมสซี่อย่างเงี้ย นะฮะ ขอเป็นพวกที่แบบค่าพลังเยอะๆไปก่อน จะได้ขายได้ราคาแพง โอเคครับผมมา บอลดำจะได้ใคร อังกฤษเหรอ อังกฤษเหรอ แมนยูเบอร์5นะครับผม เป็นแม็กไกวว่ะ แม็กไกวนี่ก็ 90 ถึงป่ะวะ ถึง 90 ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน 85 โอ้ ถือว่าน้อยนะ ถือว่าน้อยนะ รักไว้ก่อน หน้าบอลดำได้คนเดียว นะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าได้มาคนหนึ่งนะครับผม ได้มาคนหนึ่งล่าบอลดำวันนี้ ก็ช่วงนี้แจกเยอะนะฮะ ช่วงนี้แจกเยอะ แค่เล่นแมตช์ดีก็ได้แล้ว ไอ้พวก silver ball gold ball ก็ได้เยอะนะครับผม ช่วงนี้ก็ คือบางคนไม่มีเป็น100ใบจริงๆนะ เป็นเราเป็นพันใบนะ ไม่ยอมเปิดเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมเหมือนกันนะ ก็เลยเปิดไปเลยนะครับผม ยังไงก็นักเตะได้มาก็ขายเอาเงินไปเปิดตำนานก็ได้ประโยชน์ไปอีกนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย Let's go.